วัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Deep Space นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมผจญภัยที่มาใหม่กันอีกแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับแต่ว่าตัวเกมยังเป็นเวอร์ชันที่อยู่ระหว่างพัฒนานั่นเองเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับวันนี้จะเป็นบรรยากาศภาพกราฟิกภายในเกมนะสำหรับเกมตัวนี้นะครับยังไม่ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแบบเต็มๆนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนั่นเองท่านผู้ชมครับ
等等，我得带上我的枪，他在那儿。
อ่ะเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนะครับเกมเข้าค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าตัวกราฟิกถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะ
老伙计，上场吧！
โอเคมีคำแนะนำนะครับเลือกนะครับ concept นะครับไม่ใช่ concept เลือกในส่วนของการ control ตัวละครนะ ภาพดูดีเลยนะ อ่าผจญภัยอวกาศอ่ะ นี่ครับ นี่ มาถึงก็แบบไม่ต้องเลือกอาวุธนะ ใส่ไม่ยั้งใส่มันไม่ยั้ง ชาร์จได้ไหม นี่ครับชาร์จได้นะก็คือแตะ touch screen ที่อาวุธสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center นี่ นี่ครับ มาแล้ว ปัง ปัง เอาดิ มีอ่าเขาเรียกอะไรนะ มี skill มาแล้วนะครับ skill หนึ่งมาละ ตูม skill สองครับ ตูม
队长，
คือมันเท่จริงๆว่าตัวละครตัวนี้
进入中央大厅的通道已经打开，抓紧时间穿过中央大厅，
คือตัวละครเขาค่อนข้างแบบเออออกมาเท่เลยนะ
前往金库。
โอเค
队长，
เออ
前面就是电梯终端，用它来呼叫中央电梯。
นี่นี่ นี่ นี่แม่งท่าอย่างเท่ ไอ้ สู้กับลูกกระจอกหน่อยไงอ่ะไงอ่ะไงอ่ะหุ่นกระป๋อง หุ่นกระป๋อง นี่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  แดดมาก่อนนี่นี่ นี่ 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 นี่นี่ นี่ แล้วก็มาตรงนี้ครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปในประตูกันนะครับ โอเค ทำการอ่าวิ่งมาตรงนี้ ปึ๊บ skip ไปเลยนะครับเราไม่ดูนะ นี่เจอระดับบอสแล้วนะครับนะ นะ มี skill ultimate ด้วยนะน่าจะใช่ ตูมโอ้ยโดนทีเดียว ไอ้ ทำไมมันเท่จังล่ะ แดดหลบทันไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ทันว่ะ นิดเดียว นิดเดียว อ้าว อ่ะ เอา อ่าไม่ใช่ อ่าเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นเหมือน Quick Time Event มากกว่า skill ulti ใช่ไหม เวลาศัตรูอ่อนแอมันจะขึ้น นี่ นี่ ถอย ถอยมา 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 นี่ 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 ปัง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  เรียบร้อยครับ เฮ้ย ทำไมตอนสุดท้ายทำไม เอช พี พี่ลดเร็วจังวะ <laughs> โอเคทำการกดครับ
这老头子
อ่ะ skip ได้เลยนะครับ skip ไปเลย skip แล้วก็ข้ามไปเลย skip แล้วก็ข้ามไปเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ
您的问候，
โอเค แล้วก็กดออกนะ ก็ถือว่า เออ ใช้ได้อยู่นะครับ ทำการ skip เลยนะครับ อ่า มาคุยนะครับ ก็คุยถูกตัวละครแล้วเนี่ย
我是这支小队。
skip นะครับ เนี่ย คือแบบ อันนี้ตั้งชื่อนะครับ อ่า ตั้งชื่อภาษาอังกฤษได้เนาะ ก็ชื่อเรานั่นแหละนะครับ อ้าว ไอ้ไปกด random เฉยเลย กดผิดนะครับ อ่า ไอ้ปุ่มนั้นเป็นปุ่ม random เราตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะกดตรงนี้ นี่นี่นี่ โอเค เรียบร้อยครับ เราก็ได้ชื่อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววิ่งมาดูตรงนี้ดิ นี่ครับบรรยากาศ อุ้ย คือสวยนะ บรรยากาศคือแบบดีมาก ห้องที่เราอยู่นี่แบบหรูหรา อลังการงานสร้างนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวเราก็ไปเล่นต่อนะครับ เราก็ทำการกด อ่า ตามภารกิจนะครับ อืม มาตรงนี้นะครับ ด้านขวาบนนะ แล้วก็ติดตั้ง อ่า ในส่วนของตัวไอเทมให้ตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มาที่สองนะครับ ทำการสุ่มนะครับ กาชาตัวละครก็เริ่มมาแล้วนะครับ มาแบบรวดเร็วนะ รวดเร็วทันใจ
你好，我是游戏玩家居比。
เอ้ย ไอตัวที่มันอยู่หน้าปก น่าจะเป็นตัวละครผู้ช่วยนะครับ แล้วก็ไปเล่นด่านถัดไปเลย คือเกมนี้เหมือนจะเป็น อ่า ผจญภัยตามเนื้อเรื่องนะครับ มันจะไปเล่นเป็นด่านนะครับ เหมือนเกมพวกแอคชั่นอ่ะ ที่เป็น หนึ่งขีดหนึ่ง หนึ่งขีดสอง หนึ่งขีดสาม
您好，
อะไรแบบนี้นะ
欢迎来到四八六四号测试，
ทีนี้เราสลับตัวละครได้
很高兴为
แต่เราคุยกับ เอ็น พี ซี กัน
您好。
เนี่ยครับ เฮ้ย มา เอ้ย เอ้ย skill ตูม นี่ นี่ เจอบิ๊กเบิ้มไปหน่อย เจอบิ๊กเบิ้มไปหน่อย บิ๊กเบิ้ม มา มาออกกันหน่อย มาออกกันหน่อย ตูม เดี๋ยวพระเอกเราดีกว่า อ๋อ แต่จริงๆนะครับ มันขึ้นเกรดตัวนี้เมื่อกี้ ไม่ทันละ <laughs> เปลี่ยนตัวละครลงมาละ อ่ะ เดี๋ยวรอเกรดพี่เบิ้มขึ้นนะครับ มันจะขึ้นหรือเปล่าวะ หรือมันจะจบก่อน นี่นี่นี่ นี่ นี่เนี่ยเดทขึ้นแล้วกดครับ อ๋อมันมันลงมาส่ง item เฉยๆนะ มันจะเหมือนกันไหมถ้า ถ้าเราไอเนี่ย เราสลับตัวละครลงมาแล้วเออจะพูดแล้วนึกไม่ออก ตุ้ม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  นี่นี่นี่ ไม่เหมือนกันนะของเราเมื่อกี้มันส่งไอตัวพยาบาลมา เฮ้ย เจอระดับบอสแล้วว่ะ โอ้ยถอยถอยบึ้ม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  จริงๆเราใช้แต่ skill ก็ work นะ ถอยมากันถอยมากันถอยมากันอ่ะดึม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  <laughs> ไม่ต้องไปสู้กับเขามากนะ เออ อุ้ยดัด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  ตุ้ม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 ถอยมาก่อน เดี๋ยว skill อีกตัวหนึ่ง อ่าลงมาจัดการแล้วนะครับโดนไปหนึ่งกระบวนท่าครับอ่ะตุ้ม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  ชุบชุบชุบอุ้ย เฮ้ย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  ไม่ทันใจว่ะ นี่ ถอยถอยถอยโอ้ยโอ้ยกดได้แล้วนี่ นี่เอาตุ้ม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  แต่ก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ยังไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ skill อย่างเท่ครับนี่ระยะประชิดไป พี่บิ๊กเบิ้มมา มันได้ เอช พี นี่ว่ะ เหมือนไปดูด เอช พี เข้ามาหรือเปล่า อะตุ้ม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  ตุ้ม นี่ นี่อ่านเข้าไปครับนี่อ่านเข้าไป เรียบร้อยนะจะจบแล้วนะครับ นี่มีสรุปคะแนนนะครับ ในภารกิจนี้เราได้ อี พี เราได้ในส่วนของตัวเจมเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับนะ ก็โดยรวมก็น่าจะเป็นเกมแอคชั่นนะครับที่เป็นธีมเหมือนคล้ายๆ cyberpunk นะ เออเป็นธีมแบบโลกอนาคตอะ แล้วก็มีการสุ่มตัวละครนะครับอัปเกรดตัวละครนะครับแล้วก็
队长，
มีในส่วนของการพัฒนาพวกอาวุธตัวละครหรืออะไรแบบนี้นะ
通讯器响了。
เนี่ยตัวละครเราก็มีอุปกรณ์สวมใส่นะครับมีอัพดาวนะอัพ skill นะคือเอาจริงๆก็เหมือนเกมแอคชั่นทั่วไปนะครับมัน concept หลายๆเกมมันคล้ายกันนะครับต่างแค่ธีมแค่ artwork ตัวละครแล้วก็กราฟิกนะใครที่สนใจเกมแบบนี้ก็ลองดูกันได้นะครับแต่ต้องบอกกันก่อนเลยว่าเกมมันเข้ายากนะครับเอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ